สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์กาแฟดำนะครับซึ่งเขียนโดยคุณสุทธิชัยหยุ่นก็เป็นคอลัมน์ที่ตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ฉบับวันที่30เดือนตุลาคมปีพุทธศักราช2566นะครับ วันนี้คุณสุทธิชัยเนี่ยให้ชื่อว่าสงครามอิสราเอลกับฮามาส รุนแรงบานปลาย ขยายวง เนื้อหาใจความคุณสุทธิชัยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ นายกเศรษฐาทวีสิน กระทรวงการต่างประเทศ และก็กองทัพไทยเนี่ย มีเหตุที่จะต้องออกแถลงการเมื่อวันเสาร์ที่แล้วเรียกร้องให้คนไทยที่อยู่ในประเทศอิสราเอลเดินทางกลับประเทศไทยให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะว่ากองทัพอิสราเอลได้เพิ่มปฏิบัติการภาคพื้นดินในบริเวณฉนวนกาซาอย่างเข้มข้นขึ้น ซึ่งแน่นอนละครับว่าน่าจะส่งผลให้ สถานการณ์การสู้รบเนี่ยรุนแรงยิ่งขึ้นไปอีกและจะเป็นอันตรายต่อชีวิตและความปลอดภัยของคนไทยในอิสราเอล รวมถึงยังมีความเป็นไปได้ด้วยนะครับว่าการสู้รบจะขยายพื้นที่ซึ่งอาจจะส่งผลต่อการอพยพอย่างมีนัยสำคัญ ดังนั้นจึงเชิญชวนให้ญาติพี่น้องของคนงานไทยที่อยู่ในอิสราเอล ญาติพี่น้องที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยช่วยแจ้งให้พี่น้องแรงงานที่ยังตัดสินใจที่จะอยู่ในประเทศอิสราเอลเปลี่ยนใจกลับประเทศไทยโดยเร็วที่สุดนะครับ กระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยสอดคล้องกับข่าวเกือบทุกกระแสในช่วงสุดสัปดาห์ที่แล้วว่าการสู้รบเนี่ยถูกยกระดับอย่างหนักหน่วงที่สุดตั้งแต่สงครามรอบนี้ระเบิดขึ้นมาเมื่อวันที่7ตุลาคม นายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูของอิสราเอลออกทีวีเมื่อช่วงค่ำวันเสาร์นะครับ ยืนยันว่าสงครามบุกกาซาเข้าสู่ขั้นตอนที่2แล้วและก็ยอมรับว่าจะเป็นสงครามที่ยากและยาวนาน เท่ากับเป็นการตอกย้ำว่าการสู้รบจะหนักหน่วงและยืดเยื้อต่อไปอย่างแน่นอน นักข่าวซึ่งอยู่บริเวณสมรภูมิรบเนี่ยรายงานบอกว่าทางตอนเหนือของกาซาถูกโจมตีในช่วงเวลาแค่ค่ำคืนเท่านั้นเองเป็นการโจมตีในระดับที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน ส่วนกองทัพอิสราเอลก็บอกว่า เมื่อวันศุกร์เนี่ยได้มีการเพิ่มความเข้มข้นในการทิ้งระเบิดที่ฉนวนกาซาและกองกำลังภาคพื้นดินของพวกเขากำลังขยายการปฏิบัติการอยู่ ข้อความดังกล่าวปรากฏว่าช่วงเวลาเพียงแค่ข้ามคืนเท่านั้นแหละครับก็เกิดการโจมตีเป้าหมาย ของกลุ่มฮามาสไป150จุดแล้วก็สังหารหน่วยปฏิบัติการ พลล่มของกลุ่มฮามาสระหว่างการโจมตีของกลุ่มฮามาสเมื่อวันที่7ตุลาคม พอตอนเช้าวันเสาร์ตามเวลาที่อิสราเอลเนี่ยนะครับโฆษกกองทัพอิสราเอลก็บอกว่ากองกำลังของอิสราเอลยังอยู่ในสนามรบนะครับและวิดีโอคลิปแสดงให้เห็นรถถังของอิสราเอลกำลังเคลื่อนไหวอยู่ เครือข่ายการสื่อสารในฉนวนกาซาเนี่ยล่มลงไปเมื่อคืนวันศุกร์ตามเวลาที่อิสราเอลส่งผลให้ไม่สามารถติดต่อกับผู้ที่อยู่อาศัยภายในได้ สมัชชาใหญ่แห่งสหประชาชาติเนี่ยได้ออกมาเรียกร้องให้มีการหยุดยิงนะครับเพื่อมนุษยธรรม โดยมีประเทศต่างๆและก็รัฐต่างๆรวมถึงประเทศไทยเนี่ยลงคะแนนเสียงสนับสนุนให้หยุดยิงด้วยนะครับ เป็นการหยุดยิงทันทีและยั่งยืนแต่ปรากฏว่าสหรัฐอเมริกากับอิสราเอลงดออกเสียงครับ เท่ากับว่าไม่มีผลในทางปฏิบัติแต่อย่างใดอิสราเอลทิ้งระเบิดฉนวนกาซาถ้านับตั้งแต่การโจมตีของกลุ่มฮามาสซึ่งเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 7 แล้วเนี่ยนะครับจนถึงบัดนี้ อิสราเอลทิ้งระเบิดไปแล้วมีคนเสียชีวิต 1,400 ศพด้วยกัน และขณะเดียวกันก็มีคนถูกลักพาตัวไปเป็นตัวประกันจำนวน 299 คน จนถึงเวลานี้เนี่ยนะครับยังไม่มีการยืนยันว่าคนไทยที่ถูกจับไปเป็นตัวประกันตัวเลขอยู่ที่ 18 คนหรือ 54 คนกันแน่ ขณะเดียวกันกระทรวงสาธารณสุขซึ่งดำเนินการในกลุ่มฮามาสที่ฉนวนกาซาเนี่ยก็บอกว่ามีผู้เสียชีวิตไปแล้ว 7,000 ศพนับตั้งแต่อิสราเอลตอบโต้การบุกแบบสายฟ้าแลบของฮามาส ทางกองกำลังของอิสราเอลได้ขยายปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดิน เข้าไปในฉนวนกาซาโดยพุ่งเป้าหมายกลุ่มฮามาสตั้งแต่ช่วงคืนวันศุกร์ตามเวลาที่อิสราเอลนะครับขณะเดียวกันเครื่องบินรบของอิสราเอลก็มีการโจมตีด้วยการทิ้งระเบิดในฉนวนกาซาหลายต่อหลายครั้งนะครับนักรบของฮามาสเนี่ยอ้างว่ามีการปะทะกับทหารอิสราเอลในเขตตอนเหนือของกาซาส่วนกองกำลังป้องกันอิสราเอลหรือ IDF ประกาศบอกว่ากองทัพบกอิสราเอลเนี่ยได้ขยายปฏิบัติการเข้าไปในเขตกาซาและทหารได้ปฏิบัติการอย่างทรงพลังในทุกมิติเพื่อบรรลุเป้าหมายทางการทหาร นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนตันยาฮูของอิสราเอลเนี่ยเคยย้ำหลายครั้งแล้วนะครับว่าจะต้องมีการบุกภาคพื้นดินแน่นอนแต่ไม่บอกว่าปฏิบัติการจะเริ่มเมื่อไหร่ ก็เป็นที่รู้กันแล้วครับว่ากองทหารอิสราเอลนับหมื่นเนี่ยได้ตรึงกำลังที่ชายแดนกาซาตั้งแต่ก่อนหน้านี้แล้วนะครับพร้อมกับรถถังแล้วก็ปืนใหญ่เต็มพิกัดและยังเสริมด้วยทหารกองหนุนเข้ามาประจำการเพิ่มอีก 25,000 นายด้วยกัน จากกำลังพลที่มีอยู่แล้ว 160,000 นายเป้าหมายของการทิ้งระเบิดฝ่ายอิสราเอลน่าจะเป็นการถล่มโจมตีทางอากาศเครือข่ายอุโมงค์ใต้ดินซึ่งเป็นฐานบัญชาการของกลุ่มฮามาส ฮามาสเนี่ยเคยอ้างนะครับว่าเครือข่ายอุโมงค์ที่เป็นดั่งใยแมงมุมนี้มีความยาวถึง500กิโลเมตรด้วยกัน จุดเข้าออกส่วนมากจะถูกซ่อนเอาไว้ตามบ้านเรือนตามมัสยิดตามโรงเรียนและก็อาคารสาธารณะต่างๆเป็นการซ่อนอย่างมิดชิดฮามาสยอมรับว่ามีการปะทะกับทหารอิสราเอลทางตอนเหนือของฉนวนกาซา โดยระบุว่าการต่อสู้เป็นการต่อสู้ที่หนักหน่วงแล้วก็รุนแรงนะครับเกิดขึ้นในสมรภูมิภาคพื้นดินในพื้นที่ใจกลางเขตเบอิตฮานวนในกาซา การปิดเครือข่ายการสื่อสารทั้งหลายในฉนวนกาซาเนี่ยสร้างปัญหาอย่างร้ายแรงในทุกๆด้านนะครับ ขณะเดียวกันเนี่ยองค์กร Human Rights Watch ได้ออกแถลงการณ์บอกว่าการติดต่อสื่อสารที่ใช้การไม่ได้เกือบทั้งหมดอาจจะนำไปสู่การปกปิดซ่อนเร้นความโหดร้ายครั้งใหญ่ที่จะเกิดขึ้นที่ฉนวนกาซา มีความกังวลนะครับว่าถ้าหากว่าการสื่อสารถูกตัดขาดปัญหาที่ตามมาเนี่ยคือข่าวสารก็จะถูกซ่อนเร้นเอาไว้แล้วแทนที่ด้วยการโฆษณาชวนเชื่อการบิดเบือนและข้อมูลที่ไม่ถูกต้องของฝ่ายที่สามารถควบคุมการสื่อสารได้ ฝั่งสหรัฐเองก็มีการเสริมกำลังของตนในตะวันออกกลาง โดยโฆษกทำเนียบขาวจอห์นเคอร์บี้เนี่ยบอกว่าสหรัฐสนับสนุนให้เกิดการหยุดยิงชั่วคราวนะครับเพื่อเปิดทางให้มีการส่งมอบสิ่งของยังชีพรวมทั้งน้ำมันและก็การผลิตไฟฟ้า ถ้าการหยุดโจมตีชั่วคราวคือหนึ่งในเงื่อนไขของการปล่อยตัวประกันที่ฮามาสจับเอาไว้ออกมาจากกาซาได้เนี่ยสหรัฐก็สนับสนุนทางเลือกนั้นเช่นเดียวกัน ขณะเดียวกันครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานบอกว่าอิสราเอลเตรียมการมาตลอดนะครับสำหรับการบุกภาคพื้นดินแต่สหรัฐและประเทศอาหรับเนี่ยขอร้องให้เลื่อนปฏิบัติการดังกล่าวออกไปก่อน เนื่องจากหากมีการ รุกเข้าไปในฉนวนกาซาครั้งใหญ่เนี่ยจะทำให้มีพลเรือนได้รับบาดเจ็บและก็เสียชีวิตเป็นจำนวนมากและอาจจะเป็นชนวนให้เกิดความขัดแย้งแล้วขยายวงกว้างออกไป การบุกภาคพื้นดินจะยิ่งสร้างความยากลำบากแก่การส่งมอบสิ่งของบรรเทาทุกข์ไปยังกาซานะครับ องค์กรซึ่งเป็นผู้ให้ความช่วยเหลือบอกว่ากำลังเกิดวิกฤตด้านความเป็นอยู่ของประชาชนขึ้น เห็นได้ชัดแล้วครับว่านับจากวันนี้เป็นต้นไปเนี่ยสถานการณ์จะยิ่งเสื่อมทรุดและก็มีความเป็นไปได้นะครับที่สงครามอาจจะขยายวงไปอย่างน่ากลัวและก็ยิ่งเด่นชัดขึ้นทุกทีทุกทีนะครับ